สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นจักรคอม Direct shunfa นะครับ เป็นตัว S5 S5 ก็คือเป็นตัวยกตีนผีออโต้นะครับ เป็น 2 ระบบ ทั้งตัวดันเข่าก็ได้ สามารถทำเป็นตัวดันเข่าก็ได้ หรือว่า ก็คือยกตีนผีออโต้คือเรากดเท้าลงข้างหลังตีนผีมันก็จะยก อย่างเงี้ยครับผมหยุดเราโดยเราไม่ต้องกดเท้านะครับ หยุดเข็มจะปักปุ๊บเข็มจะยกทุกครั้ง แล้วก็ ตัด ครับผม นี่ครับ เข็มจะยกทุกครั้ง หรือว่าเราจะเอาจังหวะอีกจังหวะ หนึ่ง
Press the foot, press the foot, press the foot, lift off after trimming.
จังหวะนี้ก็คือ นี่ครับ จังหวะนี้ก็คือจะไม่ยกหยุดจะไม่ยก นอกจากเราจะตัด ตัดมันก็จะยกให้เราอย่างเงี้ยครับผม กดเท้าลงข้างล่างก็คือตีนผียกนี่ครับ กดเท้าลงข้างล่างตีนผียก มันจะมี2จังหวะนะครับ ยกโดยไม่ต้องตัด ลงเท้า2จังหวะแรกก็คือลงไม่ต้องสุด มันก็จะยกให้เราอย่างเดียว หมุนผ้าอย่างเงี้ยครับผมนี่ครับ นี่ ก็คือมันจะสะดวกกับการ มันจะเร็วขึ้นกว่าเราจะไปตามตีนผีตามเข่าเอา ก็คือกดเท้าลงข้างล่างเลย เป็นรุ่นของ S5 ก็จะมีหน้าจอเขาก็จะมีทั่วไปก็คือหน้าจอปรับเร็วสุด ก็น่าจะอยู่ประมาณ 3,700
Accelerate, accelerate, decelerate.
เนี่ยครับใช่ครับ 3,700 หน้าจอก็จะเป็นทั่วไปย้ำหัวย้ำเดินหน้าถอยหลัง นี่คือย้ำท้ายเดินหน้าถอยหลัง ก็จะเป็นตัวย้ำ tracking กำหนดวิ่งสี่เหลี่ยมเหมือนจากความทั่วไปครับผม ก็คือตัวนี้ก็คือพิเศษก็คือจะเป็นตัวยกตีนผีออโต้ ใช่ยกตีนผีออโต้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ด้านหลังเหมือนกันทั่วไป สามารถชาร์จแบตฟังเสียบลำโพงฟังได้เลย รูปทรงก็จะออกมาสวยงาม เสียงนิ่มนะครับรุ่นนี้ เรามาฟังเสียงอีกทีนึงครับผม นะครับ speed ถึง 3,700 เดี๋ยวจะ
Accelerate,
สัก
decelerate.
2,800
Tension release off.
นะครับ นี้ก็จะเป็น ปรับที่ห่าง เนี่ยตีนผีก็คือจะยกตีนผีออโต้สะดวกง่ายครับ ตัวนี้เป็นย้ำหัว ย้ำท้าย ตัวนี้เป็นกำหนดวิ่งทีละเข็ม เป็นชุดหนีบด้ายไฟฟ้า ก็เหมือนทั่วไปที่เป็นของรุ่นของshunfaเขา กอได้ก็จะกอบนหัว รูปทรงออกมาสวยงามนะครับ หน้าจอฝังอยู่ด้านข้าง ตัวนี้เป็นตัว S5 นะครับ เป็นตัวไร้อ่างนะครับ เป็นกึ่งน้ำมัน ก็คือเติมน้ำมันลงตรงหัวจักร น้ำมันลงเริ่มตรงนี้ได้เลย เหมือนจักรพงอ่ะ แล้วก็มันก็จะมาอยู่ตรงอ่างตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเกวัดน้ำมัน ชุดนี้เป็นชุดเกน้ำมัน เวลาถ่ายน้ำมันก็จะเป็นจุกน้ำมันก็หมุนทั่วไปครับหมุนออกเปลี่ยนปลาถ่ายน้ำมันตรงนี้ได้เลย มาดูหน้าจอ ของ S5 นะครับ หน้าจอก็จะมีปุ่มข้างบนก็คือจะเป็นแถวบวกก็คือจะเป็น speed
Accelerate.
แถว
Tension release on.
ที่ว่าเป็น สอนซ้ายสอนขวาก็คือจะเป็นชุดตัวนี้นะครับ
Right shift.
นี่ครับ ก็คือเลข3เลข4เลข3นี่ก็คือเป็นการกำหนดของ ตัวย้ำเราจะย้ำให้มันยาวขึ้นแล้วก็บวก นี่ครับมันก็จะเป็นแถวของเขากระพริบอยู่ตรงไหนเราก็บวกไปเลยครับ
Right shift. Right shift. Right shift.
นี่ครับ พอได้เลขที่เราต้องการแล้วก็มากดตัวเหมือนรูปกอได้นะครับมันจะเป็นตัวโอเค เนี่ยจะมีย้ำหัวนี่ครับ
Tension.
Start, back, start, back tacking.
ย้ำหัวหนามันจะมี อยู่สาม step นะครับ ก็คือย้ำหัว ปกติก็คือจะเป็นนี่แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นย้ำหัวหนา
Double start, back tacking.
เหมือนกันครับตัวท้ายก็คือจะเป็นตัวข้างล่างนี่ครับกด นี่ครับ
End, back, end, back tacking, double end, back tacking.
ก็จะ เป็นท้ายหนา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกำหนดเข็มก็คือกำหนดเข็มเวลาหยุด เข็ม เวลาหยุดเข็มจะปักทุกครั้งหรือว่าจะยกทุกครั้งก็ได้แล้วก็ตัว W ก็จะเป็นตัว ย้ำ tacking ก็คือย้ำป้ายย้ำยางอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดเข็ม นี่ครับเป็นตัวกำหนดเข็ม รูปกรรไกรก็คือจะเป็นการตัดของจังหวะหยุด แล้วก็จะเป็นตัวข้างล่างมาถัดมาก็คือจะเป็นตัว ปิดเปิดชุดหนีบด้ายไฟฟ้าก็คือเป็นชุดนี้ จะเป็นชุดหนีบด้ายไฟฟ้า